สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันทิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องสมุดค่ะ วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม งานสานกระดาษค่ะ อ่าอุปกรณ์คุณครูก็จะมีกรรไกรมีสีแล้วก็ใบงานนะคะ แล้วก็กระดาษสีที่คุณครูแจกไปให้กับเด็กๆใช่ไหมคะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เด็กๆก็มีใบงานเด็กๆพับครึ่งนะคะอ่าตามรอยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดกระดาษนะคะ ตามรอยเส้นปะเลยนะคะ เด็กๆอ่าตัดให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ค่อยๆตัดใจเย็นๆนะคะ ฝึกสมาธิฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ เมื่อเด็กๆตัดให้ครบทั้งสองตัวแล้วนะคะ เด็กๆก็มาตัดกระดาษสีใช่ไหมคะ ตัดให้เป็นเส้นตรงนะคะ อ่ะเด็กๆก็จะได้มาลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มสานนะคะอ่าเวลาสานก็จะได้ปลาลักษณะแบบนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะเด็กๆอ่ะ สอดไปในเส้นนะคะที่เราตัดเมื่อกี้นี้นะคะ อ่ะ สอดสลับกันนะคะ บนลงล่างนะคะ เห็นไหมคะ สลับขึ้นลงนะคะ อ่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะอ่ะได้มาแล้วหนึ่งเส้นสีเขียวใช่ไหมคะ อ่าเส้นที่สองสลับสีหน่อยเพื่อความแตกต่างและสวยงามนะคะอ่ะสลับนะคะ อ่าเส้นนี้อยู่ข้างล่างเส้นที่สองอยู่ข้างบนนะคะ อ่าสลับขึ้นสลับลงนะคะ อ่าค่อยๆสานไปนะคะเด็กๆใครทำไปพร้อมกับครูสาวบ้างนะ อ่ะเห็นไหมคะครูสาวค่อยๆสาน ฝึกความใจเย็นของเด็กๆด้วยนะคะ เอ๊ะมาเส้นที่สองแล้วนะคะ เส้นที่สามนะคะ อ่ะ ทีนี้อยู่บนนะคะลงล่างนะคะ สลับขึ้นลง ใจเย็นๆนะคะ ได้แล้ว อ่ะ เอ๊ เห็นไหมคะ อ่ะคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูสามเส้นนะคะ เมื่อเด็กๆสานแล้วเด็กๆก็จะได้ปลาลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆเวลาทำใบงานต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย